สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานตัวแอปพลิเคชัน TT Lock นะคะ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อระหว่างตัวกลอนและตัวแอปพลิเคชันนี้ค่ะ เริ่มต้นการใช้งานนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทางระบบ iOS หรือว่าระบบ Android ได้เลยค่ะ โดยพิมพ์คำว่า TT Lock ค่ะ เมื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ลูกค้าจะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้ค่ะ หากใครที่ยังไม่มี User ในการใช้งานนะคะ เริ่มต้นจะต้องทำการลงทะเบียนเข้าใช้งานก่อนค่ะ โดยกดไปที่คำว่า Register นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าจะลงทะเบียนใช้งานผ่านอีเมล หรือว่าผ่านเบอร์มือถือนะคะ เมื่อทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้ว แล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะกลับเข้ามาสู่หน้าจอหลักการล็อกอินแบบนี้ค่ะ ให้ลูกค้ากดล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อทำการล็อกอินแล้วนะคะ จะสู่จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการเพิ่มตัวกลอนให้เข้ามาใช้งานในแอปพลิเคชันค่ะ ให้ลูกค้ากดตัวบวกได้เลยค่ะ ก่อนการเพิ่มตัวกลอนนะคะ ให้ทำการตรวจสอบว่ามือถือมีการเปิดใช้งานบลูทูธเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ หากมีการเปิดใช้งานแล้วต่อไปก็ตรวจสอบที่ตัวกลอนค่ะ
Please add a Bluetooth administrator.
ตัวกลอนพร้อมใช้งานนะคะ ให้ลูกค้ากดเลือกคำว่า Door Lock ได้เลยค่ะ แล้วก็กด next นะคะ จะขึ้นตัวกลอนของเราขึ้นมาค่ะ ให้กดเครื่องหมายบวกค่ะ
Adding administrator successful.
Add ตัวกลอนเข้าแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะคะ กดที่โอเคได้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันทั้งหมดค่ะ ตัวนี้จะเป็นการโชว์ฟังก์ชันการใช้งานของแอปพลิเคชันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นเราจะมาดูที่ฟังก์ชันแรกค่ะ ฟังก์ชันของการ Send E-Key ค่ะ ฟังก์ชันการ Send E-Key นี้นะคะ จะเป็นฟังก์ชันสำหรับการส่งรหัสผ่านไปยังผู้ใช้งานอื่นๆค่ะ โดยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าการส่งรหัสผ่านนี้จะส่งเป็นการใช้งานเป็นช่วงเวลาหรือว่าส่งรหัสเพื่อใช้งานแบบถาวร หรือจะเป็นการใช้งานเพียงหนึ่งครั้งค่ะ เลือกแล้วก็ใส่ข้อมูล อ่า เป็นผู้ใช้งานอื่นๆที่เราต้องการส่งรหัสให้ได้เลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันที่สองค่ะ เป็นฟังก์ชันของการ Generate passcode ค่ะ หรือว่าเป็นฟังก์ชันของการตั้งรหัสผ่านนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันของการตั้งรหัสผ่านนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะว่ารหัสนี้เราจะตั้งค่าให้ใช้งานแบบถาวร หรือว่าให้ใช้งานได้เป็นแค่ช่วงเวลา หรือใช้งานได้เป็นแค่หนึ่งครั้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งครั้งเหมือนกัน แต่ว่าจะ void หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นใช้งานหนึ่งครั้งเหมือนกันค่ะ ใช้งานหนึ่งครั้งเป็นช่วงเวลาหรือว่าเลือกเป็นแบบถาวรนะคะ เราจะมาเริ่มต้นตั้งรหัสผ่านให้กับตัวกลอนของเราเลยนะคะ กดไปที่คำว่า Generate passcode ค่ะ อันนี้เราจะตั้งใช้งานแบบถาวรนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้กับรหัสของเราได้เลยค่ะ เราจะตั้งรหัสให้คุณ A นะคะ ก็พิมพ์คำว่า A ค่ะ แล้วก็กดคำว่า generate นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะได้รับรหัสผ่านที่ระบบเขาส่งมาให้เรานะคะ ลูกค้าลองใช้งานด้วยรหัสนี้ค่ะ
Unlocked. Locked.
เปิดใช้งานรหัสได้ปกตินะคะ แล้วก็กด complete ได้เลยค่ะ รหัสที่เราได้รับเมื่อสักครู่ค่ะ จะเป็นรหัสที่ทางระบบเขาตั้งให้เรานะคะ ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงรหัสให้เป็นรหัสของเราเองสามารถทำได้ค่ะ โดยลูกค้ากดไปที่คำว่า passcode นะคะ ใน passcode จะเห็นรหัสทั้งหมดที่เราตั้งค่ะ เมื่อสักครู่เราตั้งไปหนึ่งอัน ก็คือรหัสของคุณ A นะคะ แต่ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะเปลี่ยนรหัสของคุณ A อันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงรหัสให้เป็นของเราเองนะคะ ก็กดได้เลย ตั้งรหัสของเราที่อยากใช้งานได้เลยค่ะค่ะ อันนี้จะกลายเป็นรหัสของเราเองแล้วนะคะ มาทดสอบการใช้งานดูค่ะ
Unlocked. Locked.
ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นฟังก์ชันของ E-Key ค่ะ ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่บันทึกการ Send E-Key ทั้งหมดนะคะของเรา จะบันทึกว่าเรามีการ send ส่งรหัสไปยังผู้ใช้งานอื่นๆ เมื่อไหร่บ้าง ช่วงเวลาไหนก็จะมีบันทึกหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากด Send E-Key นะคะ ส่วนฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นฟังก์ชันของการ์ดค่ะ เราจะได้รับตัวการ์ดมาแบบนี้นะคะ หากเราต้องการเริ่มใช้งานการ์ด เราจะต้องมาเพิ่มการ์ดก่อนค่ะ โดยกดไปที่คำว่าการ์ดนะคะ แล้วก็กดเลือกคำว่า add card ได้เลยค่ะ ในฟังก์ชันการ์ดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าคีย์การ์ดใบนี้เราจะตั้งให้ใช้งานแบบถาวร หรือจะตั้งให้ใช้งานได้แค่ช่วงเวลาเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นบางท่านอาจจะตั้งคีย์การ์ดนี้ให้ใช้งานได้แค่ช่วงหนึ่งอาทิตย์นี้ หรือผู้เช่าบางรายจะตั้งค่าให้ใช้งานได้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราจะมาตั้งใช้งานแบบถาวรนะคะ เราก็ตั้งชื่อคีย์การ์ดของเราได้เลยค่ะ อันนี้เราตั้งคีย์การ์ดให้คุณ A นะคะ ใส่ชื่อคุณ A แล้วก็กด next ค่ะ
Please swipe your card.
เตรียมคีย์การ์ดทาบได้เลยค่ะ
Input successful.
บันทึกคีย์การ์ดเข้าไปเรียบร้อยนะคะ จะเห็นข้อมูลได้เลยว่าเราบันทึกคีย์การ์ดชื่อคุณ A ไว้หนึ่งอันค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทดสอบการใช้งานคีย์การ์ดดูนะคะ
Unlocked. Locked.
เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับคีย์การ์ดที่เราเพิ่ง add ไปเมื่อสักครู่ มาที่ฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นฟังก์ชันของ Finger Fingerprint นะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันของการสแกนนิ้วนั่นเองค่ะ หากเราต้องการบันทึกลายนิ้วมือนะคะ เราสามารถกดไปที่ฟังก์ชันนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกเพิ่มลายนิ้วมือของเราได้เลยนะคะ การเพิ่มลายนิ้วมือเหมือนกันค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้เลยว่าลายนิ้วมือนี้เราจะใช้งานแบบถาวร หรือจะใช้งานแค่ช่วงเวลา เวลาใดเวลาหนึ่งก็ตามที่เรากำหนดได้เลยค่ะ ใช้งานได้แค่หนึ่งอาทิตย์นี้ หรือใช้งานหนึ่งเดือนนี้สำหรับลายนิ้วมือที่เราจะกำลังจะบันทึกนะคะ อันนี้เราจะบันทึกการใช้งานแบบถาวรค่ะ ตั้งชื่อให้ลายนิ้วมือ เราตั้งให้คุณ A นะคะ แล้วก็กด next ค่ะ เริ่มต้นกด start ได้เลยนะคะ
Please press your finger on the sensor. Please press again. Please press again. Please press again. Input successful.
บันทึกลายนิ้วมือให้ครบตามที่เขาแจ้งเลยนะคะ หลังจากนั้นก็สำเร็จแบบนี้ค่ะ จะขึ้นมาว่ามีการบันทึกลายนิ้วมือของคุณ A นะคะ หนึ่งครั้ง เรามาทดสอบการใช้งานลายนิ้วมือที่เราเพิ่งบันทึกไปเมื่อสักครู่ค่ะ
Unlocked.
Locked.
ค่ะ ก็คือบันทึกลายนิ้วมือเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคีย์การ์ดแล้วก็ลายนิ้วมือเมื่อสักครู่ที่เราทำการบันทึกไปนะคะ หากใครต้องการลบออกก็ทำได้เช่นกันค่ะ โดยกดเข้าไปที่ฟังก์ชันนั้นๆเลย อย่างเช่นเราจะลบคีย์การ์ดก็กดไปคำว่าการ์ด ต้องการลบคีย์การ์ดที่เราบันทึกไปเลือกคีย์การ์ดใบนั้นๆ แล้วก็กด delete ได้เลยนะคะ Delete แล้วก็คือจะไม่มีคีย์การ์ดที่บันทึกอยู่ เรามาลองใช้งานดู
Unauthorized card.
เปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำการลบคีย์การ์ดไปแล้ว สามารถทำได้ค่ะ ลายนิ้วมือก็เช่นกันค่ะ บันทึกแล้ว อยากลบก็เลือกลายนิ้วมือที่เราต้องการจะลบได้เลยค่ะ ฟังก์ชันถัดไปนะคะ จะเป็นฟังก์ชัน authorize admin ค่ะ ก็คือฟังก์ชันของการเพิ่มแอดมินเข้ามาใช้งานตัวกลอนนี้ค่ะ ถ้าหากลูกค้าต้องการเพิ่มผู้ใช้งานอื่นๆเข้ามาเป็นแอดมินนะคะ ก็กดที่ authorize admin ค่ะ แล้วก็กด create admin ตรงนี้ได้เลยค่ะ สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะว่าแอดมินเราจะต้องการให้ใช้งานตัวแอปพลิเคชันกับตัวกลอนนี้ช่วงเวลาไหนบ้าง หรือว่าใช้งานได้ตลอดแบบถาวรได้เลยค่ะ ก็กำหนดได้เช่นกันนะคะ ส่วนฟังก์ชันต่อไปค่ะ เป็นฟังก์ชันของการบันทึกก็คือฟังก์ชัน Record นั่นเองค่ะ เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลการใช้งานทั้งหมดในฟังก์ชันนี้ได้เลยนะคะ เริ่มต้นการใช้งานต้องกด Refresh ก่อนค่ะค่ะ ลูกค้าจะเห็นการใช้งานของตัวกลอนทั้งหมดนะคะ ว่ามีการเปิดประตู อย่างเช่นตัวแรกค่ะ เปิดประตูด้วยเป็นคีย์ อ่า เป็นรหัสผ่านค่ะ ว่ารหัสผ่านไหนบ้าง เปิดช่วงเวลาไหน มีการเปิดใช้งานด้วยคีย์การ์ดช่วงเวลาไหน เปิดใช้งานด้วยสแกนนิ้วด้วยคุณ A ช่วงเวลาไหนแบบนี้ค่ะ หรือว่ามีการเปิดใช้งานด้วยคีย์การ์ดของคุณ A แต่ว่าไม่สำเร็จ ก็จะบันทึกในตรงนี้ได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูบันทึกย้อนหลังได้ค่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ เป็นฟังก์ชันของการตั้งค่าค่ะ จะรวมการตั้งค่าตัวกลอนนี้ทั้งหมดที่นี่เลยนะคะ แม้กระทั่งตั้งช่วงเวลาล็อก auto ก็คือเลือกได้เลยค่ะว่าจะให้ประตูล็อก auto หลังจากที่เราปิดกี่วินาที ค่ะ หรือจะเป็นการตั้งค่าเสียง ตั้งค่าอื่นๆของตัวกลอนของเราทั้งหมดได้เลยค่ะ เราจะมาดูในฟังก์ชันของคำว่า Passage Mode ค่ะ ฟังก์ชันตัวนี้ของเราจะมีไว้ใช้สำหรับการตั้งค่าเปิดปิดประตูเป็นช่วงเวลาค่ะ ถ้าหากลูกค้าต้องการตั้งการเปิดปิดประตูเป็นช่วงเวลาอย่างเช่น ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงวันนี้ให้ประตูเปิดโดยที่ไม่ต้องใช้รหัสอะไรเลยแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาตั้งได้ในฟังก์ชันนี้นะคะ โดยกดไปที่คำว่า Passage Mode ค่ะ แล้วก็เลือกกด Passage Mode นะคะ จากนั้นเลือกวันแล้วก็ช่วงเวลาได้เลยค่ะ อย่างเช่นวันอาทิตย์วันหยุดเราต้องการให้ประตูเปิดได้โดยที่ไม่ไม่ต้องใช้รหัส ก็คือไม่ไม่ต้องให้ประตูล็อกนั่นเองค่ะ วันอาทิตย์วันหยุดเราก็ตั้งได้เลยว่าให้ประตูเปิดใช้งานได้ตลอด เป็นช่วงเวลาไหนบ้าง ตั้งแต่ตื่นเช้ามา แปดโมง แล้วก็อยากให้ประตูล็อกอีกที เป็นช่วง ห้าโมงเย็นแบบนี้ค่ะ ทำได้ ถ้าต้องการให้เป็นแบบนี้ทุกวันก็เลือกวันตามที่ต้องการได้เลยนะคะสำหรับตัวกลอนตัวนี้ลูกค้าจะเห็นว่าแอปพลิเคชัน สามารถเปิดแล้วก็ล็อกประตูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ก็คือแจ้งว่าถ้ากดตัวนี้สำหรับปลดล็อก ถ้ากดยาวๆสำหรับการล็อกประตูค่ะ เอ่อ ลองมากดปลดล็อกดู
Unlocked. Locked.
ประตูปลดล็อกแล้วนะคะ ก็คือสามารถกดปลดล็อกประตูหรือล็อกประตูผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันนี้ค่ะ จะเป็นการเชื่อมต่อกับตัวกลอนด้วยบลูทูธ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าจะสามารถใช้งานได้ในระยะรัศมีบลูทูธนะคะ ถ้าหากลูกค้าอยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดต้องการสั่งงานผ่านตัวกลอน ตัวนี้จะต้องเพิ่มตัวเกตเวย์เข้ามานะคะ แต่ฟังก์ชันนี้จะสามารถทำได้หากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในนอกเหนือจากระยะรัศมีบลูทูธ แต่ต้องการส่งรหัสผ่านไปยังผู้ใช้งานอื่นๆ ลูกค้าสามารถทำได้ค่ะ โดยกดมาที่คำว่า Generate passcode นะคะ จะใช้ได้ในรหัสที่ใช้งานเป็นชั่วคราว อ่า เป็นถาวร หรือว่าชั่วคราว ก็คือเป็นช่วงเวลา หรือว่าใช้งานได้หนึ่งครั้ง สามารถทำได้ใน สาม ฟังก์ชันนี้ค่ะ โดยที่อยู่นอกบ้านแล้วไม่ต้องมีเกตเวย์นะคะ สามารถส่งรหัสโดยเลือก Generate passcode ไปยังผู้ใช้งานอื่นๆได้ค่ะ